อันนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2510 สำเร็จเมื่อพ.ศ. 2514 นะครับ เป็น ศาลาการเปรียญ นะ ที่วัด ศรีบัวบานบ้านต้องนะ อันนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2526 เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ วัดศรีบัวบานบ้านต้องนะครับตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ โอ้โหเข้ามาด้านในนี่รู้สึกว่า อลังการงานสร้างมากเลย คือว่าอลังการ ไม่ได้ด้วยวัตถุนะฮะแต่ว่าอลังการไปด้วย ผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าคนที่มาทำบุญวันนี้นะครับ มาเขาเรียกว่ามาถวาย เรียกว่ามาถวายพระป่าสามัคคี <laughs> วัดบ้านต้องเนาะ เขาเรียกว่าง่ายๆเขาเรียกว่าวัดบ้านต้องแต่ว่าชื่อ วัด ศรีบัวบานก็นะ อันนี้ น่าจะมี เวทีคอนเสิร์ตตอนเย็นนี้นะเนี่ยมีการจับจองที่นั่งแล้วเนี่ยเอาเสื่อมาปูนี่เห็นไหม โอ้ใครมาก่อนก็จับจองที่นั่ง นะ ร้อยแรงมาอย่าย้ายศาสตร์คอยเด้อน้องหอยนะร้อยแรงมาอย่าใส่ศาสตร์คอยเด้อห้ามเคลื่อนย้ายเสื่อนะห้ามเคลื่อนย้ายเสื่อนะ เนี่ย ห้ามเคลื่อนย้ายเสื่อไว้นะเขามาถึงก่อนเขาก็จองเขาเอาเสื่อจองที่นั่งรอไว้ก่อนละนะ ใช่ไหม นี่ก็มี คณะแห่ กองยาว แห่กองยาว ลูกหลานนายฮ้อยแคนโว เอาละครับ บันทึกไว้ตัวนี้นะครับ วัน อาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 ที่บ้านต้องตำบลฝั่งแดงอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม แม่นบ่เขาเอ่ยวัดหยัง
ฮะ
วัดบ้านต้องเนาะ
ค่ะวัดบ้านต้อง
วัดศรีบัวบาน
เออวัดศรีบัวบานบ้านต้อง
เพิ่งเคยมาเทื่อแรก
อ๋อ วันนี้จะมาแสดงอยู่บ้านดงคาม
บ่ โอ้อันนี้เลยจ้ะ
ม่วนได้นี่ขนาดนี้นะม่วน
ม่วนบ่อันนี้บ่มือแรกนี่บ่
ค่ะ
ป้าถ้าบ่คนเอาสารมาปูเองนะ
เจ้าอยู่สิได้เจ้าน่ะ